สองชาวไทยแผลงฤทธิ์อีกแล้ว ซึ่งทางเจ้าหน้าที่แกะรอยติดตามจับตัวนานกว่า 4 เดือน เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถจับกุมชาวไทยสองคนที่ลักลอบนำเข้ายาบ้าจำนวนมหาศาล รวมกว่า 800,000 เม็ด เข้ามาในประเทศลาว โดยใช้วิธีซ่อนเร้นอย่างแนบเนียนในถังออกซิเจน ปฏิบัติการครั้งนี้เป็นผลสำเร็จจากการสืบสวนและติดตามมาอย่างยาวนานกว่า 4 เดือน โดยอ้างอิงจากรายงานของเจ้าหน้าที่กองบัญชาการ ป.ก.ส. แขวงเวียงจันทน์ ซึ่งได้เปิดเผยรายละเอียดของคดีนี้อย่างเป็นทางการ ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 10 เมษายน 2568 เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากพลเมืองดีในหมู่บ้านวัง เมืองหมื่น แขวงเวียงจันทน์ ว่าพบวัตถุต้องสงสัยคล้ายถังออกซิเจนถูกซุกซ่อนไว้บริเวณริมแม่น้ำในพื้นที่ เมื่อเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบก็พบถังออกซิเจนจำนวน 7 ถังวางเรียงรายอยู่ ซึ่งเมื่อเปิดออกดูอย่างละเอียดก็ต้องตกตะลึง เพราะภายในบรรจุยาบ้าจำนวนรวม 700,000 เม็ด หรือเฉลี่ยถังละ 100,000 เม็ด หลังจากการตรวจยึดยาบ้าล็อตใหญ่ เจ้าหน้าที่ได้เริ่มแกะรอยและสืบหาเบาะแสของผู้กระทำผิดทันที จนในที่สุดก็ได้เบาะแสของนางกร พลเมืองในบ้านปากตอน เมืองสังทอง นครหลวงเวียงจันทน์ จึงได้ควบคุมตัวมาสอบสวนในวันที่ 2 พฤษภาคม 2568 ซึ่งนางกรก็ได้รับสารภาพและให้การซัดทอดว่ายาบ้าทั้งหมดเป็นของนายอนุชา ชายชาวไทยที่เข้ามาเช่าพักอาศัยอยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์ จากนั้นเจ้าหน้าที่จึงระดมกำลังติดตามตัวนายอนุชาทั่วทั้งเมือง จนกระทั่งในวันที่ 8 สิงหาคม 2568 เวลาประมาณ 16 นาฬิกา 30 นาที ก็สามารถจับกุมตัวนายอนุชาสัญชาติไทยได้ที่บ้านนาไห เมืองหาดทรายฟอง นครหลวงเวียงจันทน์ ซึ่งเมื่อถูกสอบสวน นายอนุชาได้ให้การรับสารภาพและซัดทอดถึงผู้ร่วมขบวนการอีกคนคือนายสิทธิพล ในวันถัดมาคือวันที่ 9 สิงหาคม 2568 เจ้าหน้าที่จึงได้นำกำลังเข้าตรวจค้นที่พักของนายอนุชาที่บ้านนาควายใต้ เมืองไชยเศรษฐา นครหลวงเวียงจันทน์ และพบกับนายสิทธิพลสัญชาติไทยที่อาศัยอยู่ในบ้านเช่าหลังดังกล่าว เมื่อเข้าตรวจค้นภายในที่พัก เจ้าหน้าที่ก็พบยาบ้าอีก 100,000 เม็ด จึงได้ควบคุมตัวนายสิทธิพลมาสอบสวนเพื่อขยายผล ภายหลังจากการสอบสวนอย่างหนัก ผู้ต้องหาทั้งสองคือนายอนุชาและนายสิทธิพล ได้ยอมรับสารภาพว่ายาบ้าทั้งหมด ทั้งที่พบในถังออกซิเจน 7 ถังที่บ้านวัง และอีก 100,000 เม็ดที่พบในที่พักของนายสิทธิพล เป็นของพวกตนเองทั้งสิ้น ซึ่งรวมแล้วเป็นยาบ้าจำนวน 800,000 เม็ด ขณะนี้ผู้ต้องหาทั้งสองยังคงถูกควบคุมตัวฝากขัง และอยู่ระหว่างการดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมาย และเจ้าหน้าที่ยังคงเดินหน้าสืบสวนขยายผลต่อไป เพราะเชื่อว่ายังมีเครือข่ายและผู้ร่วมขบวนการทั้งชาวลาวและชาวไทยอีกจำนวนมาก ที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับการกระทำผิดกฎหมายของประเทศลาว รายงานข่าวจาก Spill the Tea.